คุณผู้ชมคะอีก 4-5 ปีนี้นะคะประชาชนย่านชานเมืองจะเดินทางได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นค่ะจากโครงการรถไฟเส้นทางบางซื่อรังสิตซึ่งราคาที่ดินก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
ย่านดอนเมืองเป็นพื้นที่ตอนเหนือของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเชื่อมต่อกับรังสิต ปทุมธานี และสระบุรี เชื่อมต่อสู่เส้นทางสายเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ ภาครัฐจึงได้เร่งพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ โดยโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงเส้นทางบางซื่อรังสิตจะเปิดให้บริการได้ในปี 2562 พร้อมกับมีการพัฒนาพื้นที่โดยรอบ รองรับประชาชนที่จะกระจายตัวออกสู่ชานเมืองมากขึ้น
ศักยภาพของดอนเมืองเนี่ยอย่าลืมว่า อีกหน่อยจะมีทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดง มี Airport Link ที่เชื่อมระหว่างสุวรรณภูมิกับดอนเมือง ยังมีรถไฟความเร็วสูงอีก high speed แน่นอน high speed เส้นหลักๆที่เขาเลือกก็คือเส้นที่มุ่งหน้าไปอีสานกับทางเหนือก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้น ยังไงก็ต้องมาผ่านตรงพื้นที่ตรงนี้ แล้วเขาก็ทำสาธารณูปโภครองรับมีสถานีมีอะไรรองรับแล้ว
การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ โดยเฉพาะการก่อสร้างรถไฟฟ้า 10 สายทั่วกรุงเทพมหานคร หรือว่าจะเป็นรถไฟชานเมืองสายสีแดงเส้นทางบางซื่อรังสิตจะช่วยกระตุ้นความต้องการของประชาชนในการซื้อที่อยู่อาศัยใกล้ระบบขนส่งสาธารณะ และที่สำคัญก็จะเป็นโอกาสในการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ
ถ้ามันมีรถไฟฟ้าไปใช่ไหมคะมันก็โอเคอ่ะเพราะว่าการเดินทางมันสะดวกสบายเราไม่ต้องไปพึ่งรถแท็กซี่รถอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางครั้งรถแท็กซี่เนี่ยเราเรียกเขาก็ไม่ค่อยจะไปเพราะมันไกลอะค่ะ
ส่วนที่ดินย่านดอนเมืองขณะนี้ปรับตัวสูงขึ้นจากตารางวาละ 28,000 บาทถึง 30,000 บาท เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าตัว อยู่ที่ 50,000 ถึง 80,000 บาท และยังมีความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยย่านนี้อีกมาก จึงจะเป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
การเดินทางมันจะได้สะดวก เพราะว่าทุกวันนี้ ข้างล่างส่วนข้างล่างเนี้ยค่ะรถมันติดแน่นมาก ถ้ามีคอนโดอะไรเงี้ย ติดรถไฟฟ้าติดคอนโดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าทุกคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าอะไรเนี้ยเขาจะได้ไม่ต้องมาขับรถแล้วก็เดินทางค่ะ
ปัจจุบันก็หาที่ดินในการพัฒนาก็ค่อนข้างยากมากอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสในการที่เจริญเติบโตต่อ เพราะว่าในราคาที่ดิน 50,000 บาทถึง 80,000 บาทเนี่ยยังสามารถพัฒนาโครงการแนวสูงได้นะครับ และถ้าบวกกับมีการเปิดการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้ผมค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าจะมีความคึกคักเพิ่มเติมมากขึ้นครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการกังวลก็คือปัจจัยทางการเมือง ซึ่งจะมีผลต่อกำลังซื้อของประชาชน รวมถึงความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการ หากภาวะเศรษฐกิจและการเมืองมีเสถียรภาพ การพัฒนาพื้นที่ย่านชานเมืองแล้วเสร็จ ก็จะช่วยให้เศรษฐกิจกระจายตัวสู่ภูมิภาคได้ง่ายขึ้นในอนาคต